เป็น เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นม้านั่งก็ได้นะ เป็นที่ไต่เนี่ย ใช้วินต้องขึ้นข้างบนเนี่ย เหยียบขึ้นข้างบนน่ะ แล้วก็จับ จับเชือก จับเชือกบนหัววินน่ะ เห็นไหม ราวเชือกบนหัววินนะลูก ถอดรองเท้า โอเค มาดูกัน อ่ะ เริ่มเก่ง เริ่มเก่ง เริ่มไปได้ละ จะไต่มาไหม หืม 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 ไหวเหรอ ไหวเหรอ โอ้โห กวินนี่ร้ายนะเราอ่ะ
มาม่า
จ๋า มามาก็ยืนอยู่นี่ไง อุ้ยโต๊ะ <laughs> อุ้ยโต๊ะ อันนั้นเป็นไต่บันไดไม่ ไม่ ไม่ อ่า ไม่ก้มแบบนั้นได้ไหม ยืนได้ไหมลูก
เม็ดบันได
เออ
เม็ดบันไดกินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
แล้ววินลองกินเขาสิ
กินได้
เออ วอเตอร์กินได้
ว้าว ว้าวว้าว เป็นอาหาร เป็นอาหาร
ครับผม มา มาม่ามาหาแล้วนี่ <laughs> ใครเป็นแสบของมาม่า โอ้ย บักแนท อย่าเอาตูด เอ้ย กวินเอาตูดลง อย่าเอาตูดลอย กวิน เดี๋ยวจะโดน ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวล่วงฝั่งนู้นนะ ทะลุเชือกนะ ปล่อยตรงๆลงมาสิ โอ้ย <laughs> กวินตดเหรอ <laughs> กวินตดใช่ไหม จ้า จ้า <laughs>
ห้องบินบินไม่ได้
ไม่ได้กวินไปขึ้นบันไดครับ ไปขึ้นบันไดเชือก โอ้ไม่ขยี้ตานะ มือเปื้อน เดี๋ยวเราค่อยไปให้ป๊าป๊าเช็ด ไปเอาเชือก เอ้ยไปเอาผ้าไต่เชือกก่อน ไต่เชือกตรงนี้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 นั่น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 แล้วก็ไม่ฟังนะ สะพานเชือกสะพานไม้กวินไต่สิ ไม่ใช่ละนาดจ้า <laughs> วินไม่ขึ้นตรงนี้ลูกนนนนตรงโน้น ตรงโน้นค่ะ ก้าวขึ้นมา ก้าวขึ้นมา กวินครับ แล้วดูมือหมาหมาไหมเนี่ย โอเค โอเค ไหนกวินบอกสิ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คุณแม่มวล
กดไลค์
ของกวินเออ กดไลค์ กดแชร์ คุณแม่มวลด้วยนะครับ ไหนส่งตาปิ๊งๆให้เพื่อนๆกัน
อันนี้เป็นน้ำนุช
ใช่เหรอ
อันนี้น้ำมวล น้ำมวล
เอาใหม่ เอาใหม่ น้ำมวลหรือแม่มวล
น้ำมวล กดจับไป
<laughs> กด subscribe
Square
subscribe
subscribe
ใช่ อ่ะไต่ไป <laughs> ไต่เชือกตรงนี้ไหมวินลองไหมนี่ไต่เชือกตรงนี้ไหมอันเนี้ยที่เป็นขอนไม้ที่วินถามแม่คืออะไร นี่อันนี้ นี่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 วินไต่มา ขึ้นมา ขึ้นตรงนี้ขึ้นเหยียบค่ะ ขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบ ขึ้นเหยียบก่อนโอเค โอเคนั่นแหละไต่มาเหยียบมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ไม่ไม่ no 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 สกปรก
สุกับผมนี้
สกปรก แล้วก็ไต่ไปถึงถึงราวเหล็กเลยนะ โอเค ไปเลย ไม่ต้องลงพื้น โอเค good เก่งมาก ซ้ายขวาซ้ายเลย เก่ง วินเก่ง ลูกเก่งมาก หันหลังกลับ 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 ไม่ฟัง <laughs> หันหลังกลับไหม แต่ราวเหล็กอีก
ไต่ โอ้
ต้องขึ้นก่อน ขึ้นขอนไม้ก่อน โอเค จับเชือกไหมครับ โอเค ไม่ประมาทนะ
โอ้ไม่ตก ไต่ไม่ได้ Fly in what daddy Incubator Incubator Mm. B, B, O.
อือหือ เร็วมากเลย Good อ่ะ ไต่ราวเหล็กกลับมาอีกที่นึง ไต่ราวเหล็ก วินครับ ราวเหล็กเลย แล้วก็ขึ้นมาทางนี้
Bye to the And pick, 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 pick. And what daddy? Oh, come, um, ten. Okay.
ระวังจะล่วง <laughs>
Left, up, left, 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 no! What one?
เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวลูกไม่เป็นไร เปื้อนไม่เป็นไร ลูกเล่นเลย
Now, now.
กวินครับราวเหล็กราวเหล็กกลับมา ทีนี้ไต่ราวเหล็กกลับมาไม่ต้องบกมาทางนี้ละไต่ราวเหล็ก no start ที่ราวเหล็กเลยลูกสตาร์ทที่ราวเหล็กเลย นั่นแหละ ไหวไหมไหวไหมดูดิดูดิทำหน้าทำหน้า ไหวไหมนะอึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาใหม่เอาใหม่โอเค good
It was one for the home with you fire. She covered fire. ยีราฟใส่เสื้อดับเพลิงหมีใส่เสื้อดักกิน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออ จากเรื่องอะไร
มีใส่เสื้อดับเพลิง
จากเรื่องอะไรก่อน
มีใส่เสื้อดับเพลิง
มามา จินตนาการไม่ได้เลย
มีใส่เสื้อดับเพลิงใช่ไหม
เดี๋ยวนะหมีใส่เสื้อดับเพลิง
มีใส่เสื้อ
จากเรื่องอะไรมาม่าจำไม่ได้มาม่าไม่รู้ไม่ได้ดูกับวินไง
มีใส่เสื้อ มีใส่เสื้อ
หมีใส่เสื้อกับวินนั่นแหละ
มีใส่เสื้อดับเพลิง
ครับ
เอ้ย
อ่ะบ๊ายบายให้มาม่าก่อนบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับอ่ะมาม่าปิดกล้องละบ๊ายบายครับอ่ะไปตรงๆสิไปเลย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 โอเค good ขึ้นบันไดไปเลยไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นหรอ แล้วไต่เชือกไปไงสะพานนี่ สะพานไม้อ่ะ
ไฟไฟ
อะไรนะคะ
ไฟ
เอาสักจับ subscribe เหรอคะ?